เฉาพระเอกดังถูกต้องสงสัยใช้ยาเสพติดรวมกัน เจ็ด ชนิดสิ้นแล้วเส้นทางบันเทิง ตามรายงานนักแสดงหนุ่มยูอาอินตกเป็นผู้ต้องสงสัยใช้ยาเสพติดผิดกฎหมายเพิ่มอีก สอง ชนิด รายงานของสื่อในวันที่ เก้า มิถุนายน นักแสดงหนุ่มยูอาอินกำลังเผชิญข้อหายาเสพติดที่ผิดกฎหมายทั้งหมด เจ็ด ชนิด มีการเพิ่มยาออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทอีก สอง ชนิด ในยาที่พบว่ายูอาอินใช้ในทางที่ผิด เมื่อต้นปีนี้ได้แก่ ยาระงับประสาท มีดาโซแลม และอัลปราโซแลม ที่ควบคุมด้วยสารควบคุม และย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยูอาอินตรวจสารเสพติด สี่ ชนิด ในระหว่างการสืบสวนของตำรวจ ได้แก่โปรโพฟอล กัญชา โคเคน และเคตามีน ตำรวจยังสงสัยเพิ่มเติมว่านักแสดงใช้ยาโซพิเดม ในปริมาณที่มากเกินไปในปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้น ยูอาอินจึงต้องถูกสอบสวนในข้อหาใช้ยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย ห้า ประเภท เชื่อว่าผลการสอบสวนทั้งหมดจะถูกเปิดเผยโดยตำรวจภายในวันนี้ ในขณะเดียวกัน คดียาเสพติดของยูอาอินจะถูกส่งต่อไปยังอัยการในวันที่ เก้า มิถุนายนเช่นเดียวกัน